สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า วิธีสิ้นกรรม ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เราได้ยินคำว่ากายสมารัมภะสมารัมภะนี่ก็คือการกระทำกายก็คือการกระทำทางกาย วจีสมารัมภะ มโนสมารัมภะก็คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ พุทธเจ้าท่านทรงบอกว่าการกระทำทางกายเนี่ยเราใดเนี่ยที่เป็นไปเพื่อความคับแค้นเป็นฝักฝ่ายแห่งอกุศลใดเนี่ยท่านให้งดเพื่อนๆวจีก็ให้งดทางจิตก็ให้งด อันนี้จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมท่านบอกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมนะฮะเวลาพูดเรื่องนี้เนี่ยก็รวบรวมวิธีสิ้นกรรมเนี่ยอย่างของพุทธเจ้านะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะพระเจ้าเนี่ยท่านได้ทรงพูดถึงความสิ้นกรรมดับกรรมได้อย่างไรบ้างเพราะว่าตอนนี้เรามีวิธีดับกรรมเนี่ยเต็มไปบ้างเต็มไปหมดแต่ของคนทั่วๆไปนะฮะของคนนั้นคนนี้ลองเอาความเห็นของผู้ที่เป็นสัพพัญญูเนี่ยมาเรียนรู้บ้างว่าการสิ้นกรรมเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อนๆเพราะทุกคนเนี่ยจะกลัวกรรมนะฮะว่าทำกรรมกันมาเยอะนะฮะวันดีคืนดีเนี่ยเราจะโดนกรรมนั้นกรรมนี้เนี่ยสนองหรือเปล่าทีนี้พระเจ้าเนี่ยท่านทรงตรัสบอกว่ากายสมารัมภะเนี่ยการกระทำทางกายเราใดที่ว่าทำไปแล้วเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะฮะเกิดความคับแค้นใจอะไรในภายหลังเนี่ยก็ให้เราเนี่ยพยายามที่จะละนะฮะเพื่อนๆระวังการกระทำเหล่านั้นแล้วเพิ่มการกระทำที่เป็นฝักฝ่ายแห่งกุศลเข้าไปวจีก็เหมือนกันใจก็เหมือนกันเพื่อนๆใจนี้ทำอย่างไรใจก็คือง่ายๆนะฮะเอาใจของเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเรานะฮะตั้งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราเนี่ยใช้เป็นที่ตั้งอาศัยเพื่อนๆอารมณ์ที่พระเจ้าท่านได้ทรงตรัสบอกว่าคือตรัสบอกไว้คือกายเพราะว่ากายเรายังไม่ตายเพื่อนๆนะฮะก็จะต้องเอาจิตของเราเนี่ยตั้งอยู่กับกายเพราะว่าจิตเราไม่ตั้งอยู่กับกายเนี่ยมันก็จะเกิดข้อบกพร่องทางกายนะฮะเดินข้ามถนนนะฮะใจลอยเนี่ยไม่ได้อยู่หน้าเครื่องจักรนะฮะทำงานหน้าเครื่องจักรอะไรจะเห็นชัดถ้าเป็นงานทางโลกที่ละเอียดเนี่ยจิตไม่อยู่กับกายเนี่ยเพื่อนๆมันจะเกิดข้อบกพร่องในงานทางโลกขึ้นมาทันทีพุทธเจ้าจึงให้ตั้งจิตเนี่ยอยู่กับกายเพื่อนๆ